ทุกคนวันนี้เราอยู่ที่เกาะช้างนะที่แรกที่เรามานะคะ ถ้าใครจะมาเกาะช้างนะ จุดแรกที่จะต้องมาเช็คอินเลยก็คือ หาดทรายขาวที่นี่หาดทรายขาวมาก น้ำใสมาก ตอนนี้เราอยู่ที่หาดทราย น้ำใสมากเลยอ่ะ แล้วจุดชมวิวถ่ายรูปนะ สวยมากเลย ได้ทุกมุมเลยนะ แต่งใส่บิกินี่มาถ่ายได้เลยนะไปเดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆ มาดูสิว่ามันขาวจริงเปล่าหาดทราย นี่มา ขาวและละเอียดมากเลย นี่ทรายละเอียดมากเลยอ่ะ แล้วก็นิ่มด้วยอ่ะ นี่ ไปดูวิวดิ วันนี้คนไม่ค่อยมีเลยอ่ะ ดีจัง เด็กเล่นน้ำกัน โอ๊ย ทะเลอย่างใสอ่ะ อยากจะนอนเล่นน้ำทะเลที่นี่ ดูดิ วิวสวยมากอ่ะ ทำไมถึงชอบทะเลก็ไม่รู้อ่ะ เพราะว่ามันสวยแบบนี้หรือเปล่า สวยอ่ะ นี่ อันนี้ด้านนี้เป็นวิว เมื่อกี้ก็ถ่ายไปหลายรูปแหละ เห็นไหม ดาวอีกแล้ว มัดค่ะ มัดค่ะ ใสมากอะดูดิ หาดทรายขาว เนี่ยดูดิ ยาวไปเลยตลอดไอแนวชายของเกาะช้างเลยอ่ะ สวยมาก
มีสถานที่ถ่ายรูปให้ให้เราถ่ายรูปได้หลากหลายจุดเลย
ใช่ สวยมาก นี่เห็นไหมดูนางแบบสีด้านขวามือของเรา น้ำใสไหม อุ้ยดีจังอ่ะ ถ้าสักประมาณบ่ายๆอ่ะน่าจะสวยมากเลยแหละ บ่ายๆนะ ถ้าโดนแดดนะ สีมันจะใสสวยเลยแหละ สีฟ้าเลย โอ๊ย แต่วันนี้คลื่นแรงมาก เพราะว่ามันได้อิทธิพล ลมหนาวมาจากประเทศจีนไงมันเลยมีคลื่นแรง มีอะไรนะปูเหรอ ไหนวะ อ๋อเออใช่มันจะมีปลา นู่นนู่นอ้ายเต็มเลยดูดิ มันไปไหนแล้ววะ นี่นี่ตัวเอง เออใส่มากอ่ะ เทียบเท่ากับหลีเป๊ะได้เลยนะ แล้วตอนจะจับปลากินเหรอ โอ้ย นี่ไงนี่ นี่น้องต๊อก มันคือปลาอะไรวะ
ปลาลายเสือไง
อ๋อ เนี่ยนะ ถ้ามันถ้าเราไปดำน้ำนะเว้ย มันจะมีเต็มเลยนะ ริมหาดอะ
มันพาไปตรงไหน
ออกไปอีก เป็นเกาะ เกาะอะสี่เกาะอะมันไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ มันไปอีกนะ อ่ะเราก็จบคลิปนี้แล้วนะ กับหาดทรายขาวนะคะ บนเกาะช้างเนาะ ถ้าเกิดว่าใครที่มาเกาะช้างนะ ที่แรกที่อยากให้แวะนะ ก็คือหาดทรายขาว เพราะว่าทรายมันขาวละเอียดจริงๆ แล้วก็น้ำใสมาก ถ้ามาช่วงนี้ก็คือว่า จะเห็นน้ำทะเลเป็นสีฟ้าเลย แล้วก็ใสด้วยนะคะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้กับเราด้วยนะ บ๊ายบาย ไปเล่นน้ำแหละ